ประมาณ6 นาทีได้
โอเค
3 นาที4 นาทีใช่ปะวะ
เคสแรกใช่ปะ
ไม่รู้ว่าแม่ง ไม่รู้มันบอกว่า10 นาทีเมื่อกี้มันพูดตอนกี่โมงวะ
แต่เคสเราอีกนานเลยอะ เคสวอลอีกตั้งประมาณ16 นาที6-7 นาทีอะ
โอ้โห ผมว่าน่าจะไอไว้ถ้าในวอลหัวขาวน่าจะไอไว้ วาย
อุ้ย
โดนหมอ
สุดมาก
ต้องเน้นเหาะเหินไกลๆอะไรละจังหวะ
เฮ้ยเฮียมันขึ้นได้ด้วยเหรอวะ
มันขึ้นได้ไงอ่ะ
โอ้โหคนนั่งยังงงอ่ะ เชี่ยแม่ง ว่ามันนึกว่าเมื่อกี้มันพลาดแล้วนะ
เคพี่ตอบกำลังออกมาแข่งค่ายทหาร โอ้โห
ร่อนนานจังอะ เก็บไว้ในใจไว้ แต่อย่าเก็บไปฝันก็พอ
กูลากตอรอไปหาอยู่ตรงพี่เคพี่ต๊อบอะ
เคพี่ตำรวจได้อุ้มมาเพื่อนเราเจอยัง
กูว่าไม่รู้เหมือนกัน กูไม่ได้ไปอยู่กับเพื่อนเลยเนี่ย แลนเห็นกูปะเมื่อกี้ ตำรวจมาจากเมืองบนเพียบเลยนะ กู <laughs> แล้วบอกไปหน่อยดิฮอขอซ่อมทีนึง
เอาไปชมหนึ่งช็อต
หมอถ้าเราขึ้นหลังคาเมื่อกี้ฮอมันจะปัดหรือเราตกไหมให้เราเสมอ
โอ้ยเย้ย
น่าจะปัดได้นะ
เล่นก็มีศพ
อะไรนะ กูจะบินไปไดโนไปเอาเคพี่ท็อป กูเปิดจุดว้าแป๊บ ฮอมโปเหรอ
ฮอมาหาแล้วสองลำเลยนะ หมอข้างหน้ารถตำรวจมา
ไอพี่บิลลี่
แตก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 
<laughs>
ไม่ได้เข้าเมืองเกือบปีต่อวันนี้ได้อยู่ไหมได้นะถ้าเติม VIP ก็ได้ปกติครับ
ฮออยู่กูสามลำ
ฮอสองลำ
แล้วก็มีรถพี่บิลลี่ด้วย ค่ายทหารนะ
เขามากำจัดรถไฟฟ้าแน่เลยพี่บินอะ
จำจัดเหรอจำจัดแปลว่าไง
กำจัด
จำจัดแปลว่าอะไรอะ
ก็กำจัดไง
จำกัด
กำจัด
จำสัตว์ <laughs> หัวเราะอะไรอะ
ไม่มีอะไรหรอก
โอเค เครื่องบินจะชนแต่กูหมุนได้ หมุนทำไมวะโอ้เจ็บเลย
มึงทำโอ้โหเจ็บหนักเลยทีนี้ หัวเจ็ดเลยหมอ
วันนี้เปิดคีย์เมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันครับ
ภูข้าวเลย
นานอยู่นะไม่น่ามีกำหนด
ตอนนี้อยู่เส้นดินภูข้าว
ว่าไง รถกูอย่างเจ็บตอนนี้ครึ่งหนึ่งทำไงดี กูอยู่หลังบ้าน
หมอไปใช้แอนติเลยไหม ซ่อมมันนั้น
ของกูเหรอไม่รู้อ่ะ
จกปูนหมูพี่จกปูนหมู
อีก10 นาที
หลังบ้านกำลังจะวนไปหน้าคุก
อีก11 นาทีเคสวอลเราอะ ที่พี่ซุงก็ใกล้หายแล้ว
เสียหลักอยู่ตรงสนามหญ้าลอส
อย่าใช้คำว่าเสียหลักตำรวจ
ปึ๊บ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 
เขาเบรกเขารู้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 
นัดหนึ่งโดนนัดหนึ่ง
โดน
ตอนนี้อยู่ตรงหน้าคุกใหญ่ครับขึ้นแยกเหมืองฮะ
รู้ดิใช้ทุกรอบเลย
ขึ้นแยกเหมือง แยกเหมืองแล้วขวาดิไว้ตรงยามปุ๊บนะ
เอ้ยตรงยาว <laughs> หน้าเบื่อเรียกว่าเอ้ยตรงยาว
10 นาทีไหวไหมหมอบนเขา
<laughs> ไม่ไหววะต้องซ่อมทีนึงอ่ะ
บนโฮมโปรนี้หมอว่า work ไหม เอ๊ะฮอหายเอายังไม่อยู่
อยู่อ๋อหายว่ายังหูคืออะไรวะ
ยังอยู่
อีเหี้ย
ใครโหวตไปตอนที่ขึ้น
อะไรของมึงเนี่ย
GTB ก็โชคดีเว้ย
หมอว่าขึ้นโฮมโปรเราซ่อมได้นะ
เขายิงเราอ่ะปิ้ว และแดงอะไรกูอยู่เมืองบนเนี่ยตอนนี้
พื้นหน้า
เอ้ยมันอยู่ตู้นี้ไว้สัตว์
นะคะกระเป๋านะคะ
อ้าวเพื่อน
เชี่ยกูฝันร้ายอีกแล้ววะ
กูสาวเชิงที่บ้านเลยนะกูบุกเลยนะมอไซค์อ่ะไปรัก
ดีแล้วเพื่อนเอาเราเอามันอยู่แล้วมันป่ะ
มันดิเฮีย
131ครับ
ใส่ไม่หยุดอ่ะ
ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า131ครับ
ค่ะ
หรอ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า 451ครับ
เฮ้ย พี่ฝันว่าพี่โดน พี่อยู่บนเครื่องร่อนอีกแล้ววะ
ครับ
ไม่ไปดำ
ขออนุญาตล็อกมือนะคะ ไปก่อนเอ่ย
ฮะว่าไง
กูเห็นจีดำ
ไอ้บางไปก่อนเลยเพื่อน
กูเห็นจีแดงกูพุ่งเลยไอ้สัตว์
ขออนุญาตนะครับ